สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม City You นะคะ เกมน่ารักหรือว่าอะไร เกมน่ารักถูกแล้ว ก็เหมือนกับว่าเราได้ใช้ชีวิตไปในเกมนี้เลยนะคะ ก็สามารถเล่นในทางเฟซแล้วก็ทางหน้าเพจของ City You ที่เขามีให้สมัครสมาชิกอะไรอย่างนี้นะคะ โผล่มาที่บ้านทันทีนะคะ เพราะว่าหอกำลังจะหย่าแล้วก็เลย โอเคไม่พูดถึงเรื่องหอแล้วนะคะ ก็ว่าจะ ช่างเถอะ แล้วก็เราจะมาพารีวิวเมืองนะคะ ก็ที่แรกคือ My Home ค่ะ ก็ตอนนี้มีตังค์อยู่ไม่เยอะ เพราะว่าเอาไปซื้อไอ้นี่หมดเลยจาก 40,000 นะ ลดมาเหลือ 900 ตอนนี้ทำงานเพิ่มมาได้นิดนึงแล้วค่ะ ก็ต่อไปก็ Company ค่ะ เป็นที่สมัครงาน เป็นออฟฟิศทำงาน แต่ว่าไม่ใช่ทำงานนะคะ เขาเขียนไว้อย่างนั้นแหละ แล้วก็จดทะเบียนตั้งบริษัทอะไรอย่างนี้สำหรับคนที่แบบมีตังค์เยอะๆ เพราะว่า แค่มันเริ่มต้นมันก็เท่าไหร่แล้วดูก่อนนะคะ เดี๋ยวมาที่คุณอ้ำก่อนนะคะ คุณอ้ำก็จดทะเบียนตั้งบริษัทสำหรับคนที่มีเงินนะคะ สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ดิฉันช่วยเหลือไหมคะ แล้วก็คำแนะนำนะคะ แล้วก็จดทะเบียนตั้งบริษัท จดทะเบียนเลิกบริษัทนะคะ ก่อนที่เราจะจดทะเบียนตั้งบริษัทน่าจะมีซื้อใบจดทะเบียนหรือเปล่า ราคาจาก200 ราคา 299 บาท โอ้ ไม่มีตังค์ ข้ามประเด็นคุณอ้ำไปเลยนะคะ มาที่คุณอ้อนเลย สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะ พูดคุยสมัครงานก็ ใครจะมาสมัครงานก็มาที่นี่นะคะ แบบว่าสมัครไม่เป็นก็ แบบว่าสมัครไงก็มาดู ก็นุ่มดูเทปนี้ได้นะคะ บริษัทเล็กๆแต่น่ารักอีอีอุ้ย พูด ถ้ามีบริษัทอยู่แล้วมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะคะ คุณอ้ำค่ะก็ พูดไปแล้วนะคะ ลืม แล้วก็เราสามารถที่จะไปบริษัท เราสามารถที่จะไปบริษัทของคนอื่นได้นะคะ บริษัทแรกเลย ใครที่ไม่รู้ว่าบริษัทแรกเป็นของใครนะคะ บอกเลยค่ะ เป็นของคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกมนะคะ คือ GM ค่ะ ยิ่งใหญ่มาก ใครนับถือ ถ้าไม่มีเขาคงไม่มีเกมนี้เกิดขึ้นมาหรือเปล่า ที่ต่อไปเป็น special นะคะ ก็ ถ้ำที่มีวัตถุดิบหลายแบบเฉพาะตัว ก็เป็นเหมือนกับตอนนี้เป็นวันสองแถวสงกรานต์ เขาก็มี quest ค่ะ ให้แบบว่าไปถมกองทรายที่วัดนะคะ ซึ่งวัดมีอีกที่นึง แต่ว่าอันนี้นะคะ คือที่ที่ขุดค่ะ ก็จะมี อันนี้จะเต็มพอดีเลย ที่ที่ขุดนะคะ ก็เป็นที่ขุดอย่างนี้ คนก็จะมานั่งขุดกัน เพราะว่ามันเป็น quest ช่วยไงคะ มันเหมือนกับว่าต้องช่วยกัน จริงๆเสร็จไปกองนึงแล้วไง น่าจะ กองละ2หรือว่ามันมีอันนึงอ่ะคือของแรกมัน8ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แบบว่า quest เสร็จแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ ต่อมามาที่ Wonder U นะคะสวนสนุกนะคะ สวนสนุก Wonder U เป็นเหมือนกับมินิเกมต่างๆแบบเยอะมากเลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะเริ่มจากมุมด้านซ้ายก่อนนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นสถานที่เก่าเมื่อก่อนเคยเป็นที่ขายสัตว์แต่ว่ามันย้ายไปอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปรีวิวที่นั่นนะคะ นี่ค่ะ ก็ตรงนี้เป็นที่เหมือนทำ quest ด้วยนะแบบว่าให้มากระโดดอะไรจ้องจ้องกระโดดจ้องจ้องอะไรอย่างนี้ โอเคก็รู้ไปแล้วนะ สำหรับฟาเดนนะคะฟาเดนก็ แลกเปลี่ยนอะไรเนี่ย แลกเปลี่ยนเหรียญมันเดอร์เงินอันนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาสวนสนุกอันที่เท่าไหร่ค่ะเล่นไม่ค่อยเก่งน่าจะแพ้ทุกทีเลยค่ะ ทำไมไม่ถามเราไม่มีสัตว์เลี้ยงหรอมีนะคะพกเลยดีกว่า ฟาดิน น้องๆเล่นฟาดินนี่ก็สำคัญนะคะ ที่มี quest เนี่ย เขาจะไปเล่นน่าจะไปเล่นที่เกมระเบิดเพชรหรือเปล่าใช่เกมระเบิดเพชรนะคะที่ไปเล่นส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะได้เหรียญนี้มาแล้วก็แลกเลยนะคะแลกไปเลยนะคะแล้วก็มีของให้แลกต้องเยอะๆเลย ตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างในนะคะเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนนะคะฟันปาร์คนะคะ ตังก็ไม่ค่อยเยอะด้วยสิอยากจะเล่นให้ดูนะคะโอเคเพื่อทุกคนยอมเสียตังค่ะ ซื้อของไม่อยากมองตังตัวเองเลย400 บาทเนี่ย เรียบร้อยเหลือ 1,000 นะโอเคค่อยยังชั่ว มาเล่นกันดีกว่าขอให้เล่นได้ดีๆนะสาธุ เอาไงดีเนี่ย แต่ว่า นี่ได้ไป2แล้วเจ๋งซะที่ไหนล่ะ เอาก็เจ๋งกันสิเจ๋งซะที่ไหนล่ะ อ้าวกำ นี่เอาให้ถึง9นะจ๊ะอ้าวได้แค่4โอ้เสียตังค์400ได้คะแนน4คือเจ๋งดี โอเคเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปในข้างสาบ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกมระเบิดเพชรก่อนนะคะ ถ้าช่องนี้เป็นเกมจับ คู่รูปภาพค่ะแต่ว่า อันด้านขวาสุดไม่รู้ มันเป็นเกมเหมือนเกมเศรษฐีปะอ่ะอยากลองเล่นไหมล่ะอ่ะคนนู้นว่างอยู่พอดีเลยไปเล่นกับเขาดีกว่า ให้เล่นด้วยนะ ให้เล่นสิ ให้เล่นสิ เล่นสิ เกมจับรูปภาพบอกเลยค่ะว่าเป็นคนที่จำอะไรไม่ค่อยได้ ลืมทุกอย่าง ลืมทุกอย่างที่จะจดจำได้ก็ลืมหมด คือถ้าแบบเราไม่หาอัน3อันไปอย่างเงี้ยอะ เห็นไหมเนี่ย ไม่มองไม่เห็นนะ มันคะแนนนำไปแล้ว เอาอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีโดนตัด 5,000 นะคะ โอ้โห คนออนเกมเยอะมาก นี่โดนเลย เราต้องหา3อันหรือว่า4อันขึ้นไปนะคะ ไม่นั้นจะโดนตัดคะแนนไปทั้งหมด 5,000 ดูสิเขาเก่งมากอะ ยังไม่โดนตัดเลย โดนตัดยังอะ เก่งแค่ไหนก็สู้แพตตี้ไม่ได้หรอก นี่คะแนนแนนไม่หยุดเลย ขอให้เขาลดลงไปสัก 5,000 ก็ยังดี คะแนนตามไม่ทันหรอกค่ะ นี่เราจัดหนักเราจะเล่นไม่หยุดเลย ออกเมาส์ไปเลยเนี่ย เอ้ยค้างเหรอจ๊ะ อ้าว กำ มันไปเองอะ ไม่ได้จับอะไรเลยเนี่ย นี่เราไม่ตายง่ายๆหรอกค่ะ เอาเว้ย ใครตายใครตาย ไม่ยอมตายหรอกครับพี่ นี่ไม่ตาย ลดสัก 5,000 ตามไม่ทันหรอกค่ะ เอาอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว กำ เอาอีกแล้ว ตกอยู่ในสภาวะเดิมหาไม่เจอ น่าน บวก 500 บวก 600 แล้วอะลด 5,000 อุ้ยห่างกันต้องครึ่งต่อครึ่งอะ ขอให้เขาลดลงมาสัก 5,000 ก็ยังดี บางทีอาจจะเท่าเราก็ได้ นี่ลดแล้วนำแล้วค่ะ โอ้โห หวาดเสียว นำไปได้แล้วน้ำตาจะไหล เกมถ้าเครียดแบบว่าวางแผนมากเกินไป โอ้โห ไม่หยุดเลย เฮ้ย ดูสิ เล่นเก่งอะ จะตามมาได้แล้วอะ เฮ้ย เกมรีบจบสิคะ เกมรีบจบ เป็นไงล่ะ โอ้โห เจ๋งยอดเยี่ยมปรบมือ นี่นะคะ พอเล่นได้ก็จะได้เหรียญใช่ไหม โอเค ไปเล่นเกมจับคู่รูปภาพต่อเลยดีกว่า ดูสิใช้เวลาไปเยอะเลยนะแค่เล่นแค่เกมเดียวเอง แง้มแง้มมีใครให้เล่นบ้างไหมเนี่ยอ่ะรอไปก่อนทีนี้เราจะเป็นผู้สร้างบ้างไม่เป็นผู้ เอ่ย นั่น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 มีคนมาเล่นด้วย ฮานะจังสวย อ้าวน้องไม่กดเล่นล่ะเอ้ยอาจจะเป็นพี่ก็ได้ไม่น่าพูดเลย กดเล่นโอเค จำเอาไว้นะจำเอาไว้นะ